อยู่บ้านว่างงานนะคะ อยู่กับลูกค่ะ ลูกแมว ตัวที่หนึ่งชื่อน้องสตางค์ค่ะ สองชื่อน้องขวัญใจค่ะ น้องขวัญใจเป็นเจ๊ใหญ่ในบรรดาน้องแมวนะคะ แม่ตัดขนให้จ้า ไหนน้องออมสิน น้องออมสินเป็นพี่ชายคนกลาง เหมือนแมวใบ้นะคะ ไม่มีเสียงเลย ร้องก็ไม่เป็น แม่ตัดขนให้เหมือนกันจ้า กระดกกระดกกระดกทำไมอะลูก น้องอยู่ในห้องนี้ส่วนตัวนะคะโอ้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  น้องออมสินไม่ถูกกับน้องสตางค์นะคะ เพราะเป็นตัวผู้เหมือนกันชอบทะเลาะมองเห็นแฟ้มเอกสารที่เราไม่ใช้แล้วเราจะเอาไปทิ้ง แต่ยังไม่ได้ไปทิ้งเลย อันนี้ น้องขวัญใจกับน้องสตางค์เป็นพี่น้องกันนะจ๊ะ อืม น้องสตางค์จะขี้บ่นมากเลยค่ะ อ่า อยากตัวทำความสะอาดกันหน่อย เดี๋ยวเราจะมีน้อง บ๊อบบี้บาร์บี้พี่หมูปิ้งนะคะ เป็นน้องหมานะคะ อยู่ในบ้าน เพลินๆไปค่ะ อืม ทำไมคะลูก ทำไมคะ น้องขวัญใจ อันนี้คือขวัญใจของแม่ โอ้ วุ่นวายปะปะ ปะลงล่างกัน <laughs> สตางค์จะชอบจันแหล่นนะคะ อยู่บ้านเราเป็นคนที่ไม่มีลูกนะคะ เลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็เพลินๆดีเนาะ เวลานั้นก็ไปท่องเที่ยวได้ นี่ น้องสตางค์ หิวอีกแล้วเหรอคะ นี่ห้องน้ำน้องนะคะ ห้องน้ำน้อง ยังไม่ได้ตักเลย ห้องน้ำน้องตัวนี้ก็จะดีนะคะ เวลาที่น้องเข้าไปทรายก็จะออกมาน้อยมากกว่าถาดปกตินะคะ ส่วนทรายเราก็จะใช้เป็นทรายกาแฟเรามีความรู้สึกโดยส่วนตัวชอบทรายกาแฟนะคะ แบบมันกลิ่นอโรมาค่ะ นี่นี่นี่เรามาดูกันค่ะ Coffee Aroma หอมนะคะ ส่วนอาหารนะคะ นี่เรามาดูกันว่าน้องทานอะไร อ่ะนี่จะเป็นสำหรับน้องแมวขนยาวนะคะ อ่าพิวเรน่านะคะ เป็นอาหารจริงๆอ่ะ เป็นสูตรสำหรับหนึ่ง ขวบขึ้นไปนะคะ จริงๆแล้วเราซื้ออาหารให้น้อง เป็นอาหารสูตรเลี้ยงในบ้านนะคะ เขาจะผสมธัญพืชอะไรสักอย่างที่ช่วยในการขับ ถ่ายของเสียให้น้องออกออกมาเวลาแบบขย้อนก้นขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ว่าสูตรนั้นน่ะ ของไม่ค่อยมีเราอยู่ลำลูกกาคลองสี่นะคะ สูตรไม่ค่อยมีไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หายากแล้วอ่ะ หรือว่าของมันแพงขึ้นเนี่ยแหละ ในแต่ละวันนะคะ น้องก็จะอยู่ข้างล่างคนเดียวนะคะ น้องสตางค์น้องจะพูดมากค่ะ แล้วน้องก็ชอบทะเลาะกับพี่ออมสิน น้องก็เลย อยู่คนเดียวเงาเงาไปเลย นะคะ สตางค์ก็จะแบบพูดไม่หยุดอะค่ะ พูดไม่หยุด ส่วนเจ๊ เจ๊เป็นแบบแมวที่เอาแต่ใจค่ะ แมวที่เอาแต่ใจแบบ ชอบมาคอเคลียร์เรานะ แต่พอเราแบบจะเล่นด้วยเจ๊ก็ไม่สนใจวิ่งหนีเลย วิ่งหนีปลื้ดไปเลยค่ะ ใช่ไหมเจ๊ แมบ เราจะพาไปดู น้องหมานะคะ น้องหมาผู้น่ารักอวบอวบอ้วนอ้วนสามตัว ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ไหนใครหิวมาหาแม่สี นี่บาร์บี้ค่ะ บาร์บี้ค่ะ บาร์บี้มาคนแรกเลย บาร์บี้มาคนแรกเลยนะคะ ส่วนบ๊อบค่ะ บ๊อบเดินไปเอาของเล่นมาเหมือนเดิมเลย แล้วของเล่นบ๊อบก็จะเหลือแต่อันเน่าๆ อันใหม่ที่แม่ซื้อให้อ่ะ ไม่ได้ เล่นได้แป๊บเดียว บ๊อบกัดขาดหมดเลยค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ เป็นเฟรนบลูด๊อกนะคะ ตัวนี้ สองตัวนี้เราได้มาฟรีเนาะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อืม เป็นลูกรักเลยบ๊อบอะบ๊อบคือเขาจะอวบอ้วนตันปักเหมือนรถถังรถแก๊สอะไรอย่างเงี้ย นู่น แม่นาง แม่นางดูนะคะ แม่นางคิดว่าตัวเองตัวเล็กค่ะ แม่นางก็จะอยู่ในซอกหลืบหิน อะไรคะลูก บ๊อบเขาก็จะแบบเหมือน หมาที่ขาดความอบอุ่นตลอดเวลา <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเลยใช่ไหมลูก พ่อรีบไปทำงานเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้นะคะ โอ้ยตาเจ็บหรือเปล่าเนี่ย ตาแฉะอีกแล้ว เดี๋ยวทิชชู่เช็ดให้นะ เช็ดตานะคะ เช็ดตานะคะ เดี๋ยวบ๊อบไปทานข้าวก่อนนะคะ คลิปหน้าบ๊อบจะมาโชว์ skill ในการทานข้าวหมดภายในหนึ่งนาทีนะครับ แล้วมาติดตามบ๊อบใหม่นะครับทุกคน ทุกคน ขอบคุณท่านผู้ชมสิลูก ขอบคุณท่านผู้ชมสิคะ เป็นดาราหน้ากล้องให้แม่หน่อยนะเคปะ เคปะ เคปะ เอ๊ะ เคปะอือมันตัวอ้วนอะมันเจ็บอะ ไปแล้วไปแล้ว บาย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 ค่ะ ว้ายเป็นผู้หญิงนะคะลูก เป็นผู้หญิงนอนแบบนั้นไม่ได้นะคะลูก บาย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 อันน่ะแต่ละตัว นอน หมดเรี่ยวหมดแรงวันๆไม่ทำอะไรกินแล้วก็นอนแบบนี้ละค่ะ มันเทิง มันเทิง บายบาย